สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตอนเจ๊าแล้วเนาะ ตอนเจ๊า <laughs> ตอนเจ๊าแล้วเนาะครับเนาะ ผมจะมาดูกับดักตี้เฮาตั้งไว้ 2 วันก่อนเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ได้ตั๋วเขายาวไปตั๋ว วันนี้ผมว่าหื้อยาวเสือกศอกป๋ายปู้นนะเขานะ เฮาไปผ่อกั๋นเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงอันแรกครับ โอ้ โอ้ ส่งไปส่งเฮา โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ ส่งหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาเนาะครับเนาะ ผ่อเต๊อะครับ หนึ่ง สอง สาม มาผ่อตั๋วนี้ก็สี่ ปะเต้า ตั๋วตี้สี่ ฮัลโหล โอเคครับ เดี๋ยวเราไปผ่ออันต่อไปเนาะครับเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงอันตี้สองเนาะครับเนาะ กับบรรยากาศเช้าๆ ครับ อันตี้สองครับ โอ้ อันนี้ก็มีตั๋วมีเขา ฮัลโหล สองตั๋ว อันนี้เขาบ่ปอยาวครับ เดี๋ยวเราไปผ่ออันต่อไปเนาะครับเนาะ ตอนนี้ผมมาถึงอันตี้สามเนาะครับเนาะ อันตี้สาม แต่ว่าตี้เฮาได้มันติดเป๋นปุ๊กเป๋นขวะเนาะครับเนาะ โอ้ วันนี้ก็มีเหมือนเดิมครับ มีเหมือนเดิม แต่ตั๋วบ่ใหญ่ ตั๋วบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ ตั๋วบ่ใหญ่ เดี๋ยวไปผ่ออันตี้สี่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ถึงอันตี้สี่เนาะครับเนาะ อันตี้สี่ ได้สามตั๋ว สี่ตั๋ว โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวไปผ่ออันต่อไปเนาะครับ นี่ตั๋วน้อยเฮ้ย ตอนนี้ก็มาถึงอันสุดท้าย ได้กงกี้ตั๋วเดียวครับ กี้ตั๋วน้อย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกั๋นเนาะครับเนาะ ว่าวันนี้ได้กี่ตั๋ว ได้กงใหญ่ก่อเนาะครับเนาะ ตอนนี้เราก็ไปใจ๊กั๋นมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ห้าอัน ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าตั๋วครับ แล้วทีเด็ดก็คือตั๋วนี้ครับ เขามันเบี้ยว เขามันเบี้ยวครับ แต่งาม ทรงงาม ทรงงามครับ นะครับ นะครับ เป๋นไงครับ ผ่านครับ เนี่ยครับ ตี้ผมว่าจะเอา วันนี้จะเอาตั๋วเขายาวศอกป๋ายเนี่ย ศอกป๋ายได้เหรอ <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ได้ตั๋วเขายาวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเจอกั๋นวันพูกใหม่ครับ สวัสดีครับ